หากคุณกำลังมองหารถยนต์นะคะที่ช่วยในเรื่องของนะวิกฤตการณ์ที่น้ำมันแพงมากๆแบบนี้ และที่สำคัญนะใครกำลังมองหารถยนต์ไฮบริดค่ะ ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าได้ทั้งในเรื่องของปีใหม่นะคะไม่น้อยและที่สำคัญประหยัดน้ำมันนะสูงสุดถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรต้องคันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาเจอกับโบอีกแล้วค่ะ กับที่ที่เดิมเต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ และแน่นอนนะคะ วันนี้ค่ะโบพารถยนต์นะคะซีดาน C segment อีกหนึ่งรุ่น ที่ต้องบอกว่านอกจากรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ฮอตฮิตแล้วในตลาดบ้านเรา และยังเป็นรุ่นนะคะ และเป็นสีที่หายากแบบนี้ค่ะ และเจ้าคันนี้ค่ะคือตัวนะ Toyota Altis นะ Hybrid Mid ปี 2019 ค่ะ ต้องบอกนี้ก่อนเลยค่ะว่าคันนี้นะเป็นสีพิเศษนะเป็นสีฟ้าแบบนี้แหละนะถ้าเกิดสมมติว่าเรียกชื่อภาษาอังกฤษไปหลายคนอาจจะเอ๊ะมันสีอะไรเอามันเป็นสีฟ้าครามแบบนี้ค่ะ และแน่นอนนะคะด้วยเทคโนโลยีเนี่ยไฮบริดค่ะอย่าง Toyota เนี่ยก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเขามีในเรื่องของเทคโนโลยีไฮบริดมาอย่างยาวนานมาก ซึ่งจะเป็นตัวการันตีได้แล้วค่ะว่า Altis ที่เป็นไฮบริดเนี่ยก็จะมีคุณภาพและมีมาตรฐานนะคะที่คงทนเหมือนเจ้าแคมรี่นั่นเองค่ะ และใครนะที่กำลังมองหารถยนต์นะคะที่ต้องบอกว่าเป็นรถยนต์ปีใหม่ไม่น้อย ใครอาจจะไม่ได้อยากได้ในส่วนของ Camry Hybrid ค่ะที่เครื่องยนต์ถึง 2,500 ซีซีหรืออาจจะรู้ว่ารถมันใหญ่ไป หรือว่ากำลังมองหารถยนต์ไฮบริดอย่างเจ้า Camry นะแต่ว่าสู้ราคาในเรื่องของรถปีใหม่ไม่ไหวที่ตอนนี้เนี่ย Camry Hybrid ปี 19 เนี่ยก็จะอยู่ราคาประมาณ 8 ล้านแหละนะแต่คันนี้ต้องบอกว่าราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทและที่สำคัญค่ะด้านหน้าดูเลยค่ะนะด้วยเส้นโคมไฟแบบนี้ที่เป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ เป็นตัวแสดงสัญลักษณ์ค่ะว่ารถยนต์คันนี้เป็นระบบไฮบริดนั่นเองค่ะ และเจ้าคันนี้นะเป็นตัว Hybrid Mid นะคะ Hybrid Mid เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นกลางนะคะ ยังไม่ใช่ตัวท็อปเลยแต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าถึงเขาจะไม่ใช่ตัวท็อปแต่ออปชันด้านในเนี่ยคือมันล้นมาก และสำหรับบริเวณด้านข้างทุกคนค่ะดูได้เลยค่ะนะกับยาง Bridgestone Ecopia ต้องบอกว่ายาง Bridgestone เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดอยู่ 2 รุ่นหลักๆ แล้วกันนะ Bridgestone เนี่ยนะคะจะเป็นยางที่เป็นในส่วนของรุ่นที่เป็นรุ่นปกติเลยนะหรือว่ารุ่นท็อปเลยเนี่ยนะคะก็จะยังเป็นรุ่นปกติแต่คันนี้ดูเลยนะคะทุกคนค่ะว่าเขาเลือกใช้ยางได้นะประหยัดพลังงานด้วย Bridgestone Ecopia เนี่ยเป็นตัวยางนะที่ใช้ในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะคะได้ดีมากกว่ารุ่นปกตินั่นเองและยิ่งเอามาใส่ในรุ่นรถไฮบริดแบบนี้รับรองเลยค่ะว่าคันนี้จะทำให้คุณประหยัดน้ำมันได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ และสำหรับบริเวณด้านข้างนะคะถัดมาเลยนะก็ เป็นสีฟ้าจริงๆมองว่ามันเป็นสีที่สวยนะคะทุกคนค่ะมันเป็นสีฟ้าที่ใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ใช้ได้ทั้งผู้หญิงเลยค่ะ แล้วก็มือจับเป็นสีโครเมียมแบบนี้ซึ่งตัดกับตัวรถได้อย่างดีมากๆเช่นกันค่ะนะคะ ก็เป็นสไตล์ Altis เลย แต่ต้องบอกว่าโบชอบโฉมนี้นะ เพราะว่าโบมีความรู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนโฉมที่เหมือนแบบเปลี่ยนรูปลักษณ์ของ Altis ไปเลย ถ้าเราไปเจอ Altis ที่เป็น Altis ตัวเก่าเนี่ยเรายังมีความรู้สึกว่ามันยังมีความแบบความเหลี่ยมดูมีความเป็น เป็นยุคในสมัยที่เป็นคนโตๆหน่อย แต่ต้องบอกว่าพอเขาเปลี่ยนโฉมมาเป็นโฉมนี้เนี่ยมันให้ในเรื่องของรูปร่างและรูปทรงที่มีความสปอร์ตมากขึ้น ก็ถือว่านะคะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะอีกโฉมหนึ่งเลยที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะคะสำหรับบริเวณด้านหลังค่ะทุกคนค่ะก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะแล้วก็มากับสัญลักษณ์ไฮบริดแบบนี้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวโบจะพาทุกคนนะคะไปดูกันที่บริเวณด้านในกันดีกว่า ว่าที่โบบอกว่ามันเป็นการปรับเปลี่ยนโฉมจริงๆและที่สำคัญออปชั่นมันก็เยอะขึ้นจริงๆจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้โบพาทุกคนเข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านในของเจ้าตัว Altis Hybrid Mid นะคะปี 19 คันนี้ค่ะ อย่างที่โบบอกเลยค่ะทุกคนค่ะว่าเข้ามาเนี่ยมันเปลี่ยนในเรื่องของสไตล์ Altis ได้อย่างดีมากๆ ถือเป็นการเปลี่ยนโฉมที่โบมองว่าเป็นเรื่องที่คุ้มค่ากับการน่าลงทุนมากๆเลยเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตอนนี้นะเข้าใจเลยแหละว่าหลายคนเนี่ยจะไปจำภาพจำ Altis ในส่วนของโฉมก่อนหน้านี้ว่ามันอาจจะดูเรียมๆอาจจะดูแบบ ดูไม่มีอะไร แต่ต้องบอกเลยทุกคนดูสิ เข้ามาบริเวณด้านในอ่ะเดี๋ยวขอสตาร์ทรถก่อนนิดนึงแล้วกันนะคะ แค่เหยียบเบรกเนาะแล้วก็กด push start ค่ะนะเพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาเป็นในส่วนของ push start เรียบร้อยแล้ว เอ๊ะ หลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ สตาร์ทมาทำไมมันดูมีเสียงหรือเปล่า สรุปมันมีเสียงไหมทุกคน อันนี้มันเป็นตัวไฮบริดนะคะ แล้วก็บริเวณหน้าจอเนี่ยก็เป็นในส่วนของหน้าจอที่เป็นดิจิตอล100%และทุกคนดูเลขไมล์สิ คันนี้เป็นรถปี 19 เลขไมล์อยู่ที่ 43,931 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ และทุกคนเห็นบริเวณด้านข้างไหมเขาจะมีโหมดทั้งหมดนะคะ จะมีโหมด Eco นะคะ จะมีโหมดชาร์จไฟ แล้วก็จะมีโหมด Power นะคะ ยังไงก็ได้นะคะ พยายามขับรถให้อยู่ในโหมด Eco เนี่ย มันก็จะเป็นในส่วนของพลังงานไฮบริดล้วนเลย วิธีการขับรถให้เป็นเหมือนโหมด Eco หรือว่าวิธีการขับรถที่เป็นไฮบริดอ่ะ ให้มันใช้ไฮบริดได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันอ่ะ อันนี้เดี๋ยวจะไปทำให้ดูในคลิปต่อไปแล้วกันสำหรับบริเวณด้านในค่ะนะคะก็ไฟหน้าก็ปรับสูงต่ำได้นะคะพวงมาลัยเนี่ยก็คือเป็น multifunction แท้100%เลย และสำหรับบริเวณหน้าจอตรงกลางทุกคนดูเลยนะคะเขาก็จะมีบอกหมดเลยนะคะ ว่าระยะทางที่ขับได้เนี่ยอีกกี่กิโลนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเชื่อมต่อโทรศัพท์โหมดอะไรต่างๆ ทุกคนมันมีให้ครบเลยนะสำหรับนะคะ Altis คันนี้ค่ะ แล้วแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะคอนโซลด้านหน้าเนี่ยโบบอกเลยว่ามันดูหรูหรามากๆนะคะ เหมือนแบบเขาเรียกว่าพลิกโฉมของ Altis ไปเลยอ่ะและสำหรับมาดูด้านข้างค่ะทุกคนค่ะซูมลงมาหลายคนเนี่ยอาจจะเจอภาพจำในเรื่องของ Camry ว่าเขามีในส่วนของ fast charge หรือว่าเป็นแท่นชาร์จไร้สาย แต่วันนี้ Altis Hybrid Mid คันนี้มีให้คุณเรียบร้อยแล้วนะเปิดปิดตรงนี้เลยนะเป็นแท่นชาร์จไร้สายถือว่าคุ้มมาก และสำหรับบริเวณเกียร์ค่ะ EV Mode คือในส่วนของโหมดไฮบริดคุณเลือกได้นะคะ อันนี้การเลื่อนไถลหรือว่าจะเลือกเป็นโหมดขับปกติก็ได้สำหรับเกียร์อัตโนมัตินะคะทุกคนค่ะก็จะมีเกียร์ P เกียร์จอดนิ่งนะคะเกียร์ R เกียร์ถอยหลังเกียร์ N เกียร์ว่างนะคะแล้วก็เกียร์ D เป็นเกียร์เดินหน้าปกตินะคะแล้วก็มีในส่วนของเกียร์ B หลายคนน่ะจะงงว่าเอ๊ะเกียร์ B คืออะไรคะคุณโบ จริงๆเนี่ยเกียร์ B เนี่ยคือเกียร์ต่ำนั่นแหละเหมือนเกียร์ L ทั่วไป แต่เพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนมาในส่วนของโหมดเกียร์ B นั่นเองค่ะ และใครที่อยากจะขับในส่วนของเกียร์ S ค่ะ หรือว่าเกียร์ที่แรงขึ้น ก็แค่เลือกไปในโหมดที่เป็น power mode นั่นเองค่ะ และเบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วเห็นไหมคะทุกคน โบจะบอกเลยว่ามันเป็นการเปลี่ยนโฉมที่คุ้มค่ากับการลงทุนเปลี่ยนโฉมที่ลืมภาพจำ Altis เก่าๆไปได้เลยค่ะ และที่สำคัญเป็นไฮบริดมันประหยัดน้ำมันมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยนะโบจะมา พาทุกคนไปขับกันดีกว่านะคะว่าตัว Altis Hybrid Mid เนี่ยถ้าเราจะขับให้มันใช้ในส่วนของพลังงานแบตเตอรี่ไฮบริดอยู่ตลอดเนี่ยมันต้องทำไงบ้างเนาะคราวนี้ถัดมาดูในส่วนของเบาะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยที่โบมองว่ามันให้ในเรื่องของความปรับเปลี่ยนโฉมที่น่าลงทุนจริงๆนะคะเพราะว่าเบาะเนี่ยออกแบบมาเนี่ยจริงๆถ้าถ่ายรูปนะเป็นผู้หญิงนะเซลฟี่นั่งอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปเห็นเบาะข้างหลังอะเหมือนคุณนั่งอยู่ในรถซุปเปอร์คาร์หรือเบนซ์เลยนะเอาจริงคือมันแบบให้อะไรที่ดูคุ้มค่ามากเอาละค่ะเดี๋ยวพาไปดูกันที่เบาะหลังกันดีกว่านะคะแล้วก็รวมไปส่วนในส่วนของเครื่องยนต์นะคะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเขาจะใหม่ขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ว่าพาทุกคนนะเข้ามาอยู่ที่บริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะของเจ้าตัว Toyota Corolla Altis นะคะตัว Hybrid Mid ปี 19 คันนี้ค่ะ อย่างที่บอกแหละนะคะว่าเข้ามาอยู่ที่ด้านหลังนะคะ ถ้าตัดภาพจำของ Toyota Altis ไปนะ เรานั่งบริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยแล้วมองดูเบาะหน้าเนี่ยเหมือนเรานั่งอยู่ในรถที่เป็นซุปเปอร์คาร์จริงๆนะคะทุกคน อันนี้ความรู้สึกเนี้ย feel เนี้ยอยากจะให้ทุกคนได้มาสัมผัสกันจริงๆ แล้วที่สำคัญคันนี้นะคะคันนี้เนาะมีแอร์แบ็กมาให้ทั้งหมด 9 ใบกันเลยทีเดียวค่ะทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่โคตรคุ้มเลย นอกจากจะได้ในเรื่องของ สมรรถนะแล้ว ได้ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันแล้ว ยังได้ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ แล้วก็มีแอร์ช่องหลังนะคะแบบนี้ค่ะ 2 ช่องนะคะแล้วเบาะหลังมันนั่งสบายนะ จริงๆอ่ะคิดดูสินะถ้าคุณลูกขับนะคะ คุณลูกขับนะคะแล้วพ่อกับแม่นั่งหลังเนี่ยจะสบายขนาดไหนรับรองเลยว่าสบายแน่นอนนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าสำหรับในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้าย แล้วก็รวมไปถึงห้องเครื่องกันเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโบพาทุกคนนะเข้ามาอยู่กันที่บริเวณนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ามันกว้างขวางมาก อย่างที่บอกแหละนะคะว่า Altis Hybrid เนี่ยเขาก็ออกแบบมาทั้งในเรื่องของความประหยัดน้ำมันสำหรับคนเดินทางไกล ออกแบบตัวถังนะคะ ออกแบบเครื่องยนต์ขนาด 1,800 ซีซีสำหรับการเดินทางไกล แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านในนะคะที่นั่งสบายมาก ไม่ว่าจะเป็นเบาะคนขับนะคะ ด้านหน้านะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลัง คือมันพร้อมแล้วแหละสำหรับการเดินทางไกล และแน่นอนนี่เลยห้องเก็บสัมภาระด้านท้าย ก็ออกแบบมาอย่างกว้างขวางเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคน และสำหรับบริเวณด้านหลังนี้นะคะ ก็นะคะมีพื้นที่เก็บสัมภาระนะคะกว้างขวางและที่สำคัญยางอะไหล่มีให้ครบ เครื่องมือแม่แรงอยู่ในนี้ครบทุกอย่างเดิมๆจาก Toyota Motor ประเทศไทยเลย และที่สำคัญนะคะ นอกจากเจ้าคันนี้เนี่ยเขาจะเป็นในส่วนของระบบไฮบริดแล้วเนี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็สามารถเติมได้ตั้งแต่ E20 เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยค่ะนะคะว่ามันให้ทั้งในเรื่องของนะคะสมรรถนะนะคะแล้วก็ในเรื่องของการรับรองพลังงานเชื้อเพลิงนะที่ค่อนข้างตอบโจทย์แหละนะคะด้วยความหลากหลายของเขาเลยนะสำหรับเจ้าตัว Altis Hybrid Mid คันนี้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าเขาจะใหม่ขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาเครื่องยนต์ค่ะ ของเจ้าตัว Toyota Altis นะคะ Hybrid Mid ปี 19 คันนี้ค่ะ ต้องบอกเลยค่ะทุกคนค่ะ เครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นตามสไตล์ Hybrid เนาะนะก็ถูกจัดวางมาแล้วก็เป็นโลโก้สีฟ้าแบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นตัวบอกว่ารถคันนี้เป็นพลังงานไฮบริดนั่นเองค่ะ และสำหรับฝากระโปรงค่ะทุกคนดูค่ะ ว่าเดิมแท้แน่นอนนะคะมอกรออยู่ครบคำเตือนอยู่ครบภาษาญี่ปุ่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญข้อควรระวังทุกอย่างคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบนั่นหมายความว่าฝากระโปรงนี้เดิมอย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะสำหรับนะบริเวณด้านข้างทุกคนดูคานนะคะบริเวณนี้ค่ะก็ไม่ได้มีรอยแกะไม่ได้มีรอยไขอะไรเลยนะคะสองข้างนี้ค่ะไม่มีแกะไม่มีไขอะไรเลยค่ะ และที่สำคัญหากคุณกังวลใจในเรื่องของเครื่องยนต์ก็ต้องบอกว่า ที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะมีการรับประกันเครื่องยนต์ให้ค่ะ ว่ารถทุกคันของเรานะคะไม่มีชนหนักนะคะ แล้วก็ไม่มีจมน้ำแล้วก็ไม่มี น้ำท่วมอย่างแน่นอนและที่สำคัญไมล์แท้100%ด้วย และใครอยากจะเป็นเจ้าของเจ้าตัว Toyota Corolla Altis นะ Hybrid Mid คันนี้ไมล์แค่ 43,000 กิโลเท่านั้น วันนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะเป็นเจ้าของง่ายนะคะออกรถเพียงแค่0 บาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญต้องบอกว่าอย่าพลาดเลยออกได้ทุกอาชีพแน่นอนค่ะนะใครที่สนใจค่ะอย่าลืมนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะบริเวณด้านล่างไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถ หรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินเชื่อ ก็สามารถปรึกษากันได้นะคะเอาละค่ะวันนี้นะบอลและเจ้าตัว Altis Hybrid Mid คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ